นี้ด้านล่างจะเป็นไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ เราสามารถซื้ออะแดปเตอร์มาชาร์จแบตอะไรได้เป็นหัวสำหรับไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ก็ต่อมาจะเป็นเกียร์ ตัวเกียร์นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ P จะเป็นจอดนะครับ R ถอยหลัง N เกียร์ว่าง D คือขับปกตินะครับ ถ้าเกิดเราจะขึ้นทางชันอะไรเงี้ย เราก็สามารถมาที่ L ได้นะครับ เวลาเปลี่ยนเกียร์เราก็จะบีบตรงนี้นะครับ บีบแล้วก็เปลี่ยนเกียร์ แล้วก็จะมีปุ่มด้านล่าง อ่า ปุ่มด้านล่างตัวนี้ เวลาเรากดนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นนะครับ สัญลักษณ์ตัว S นะครับ อ่า ตัว S ตรงนี้จะขึ้น ปุ่มเนี้ยมันจะเป็น Overdrive Overdrive จะใช้กรณีเร่งแซงนะครับ มาเร็วๆเราจะแซงเนี้ยเราก็กดเปิด พอแซงเสร็จเราก็ปลดออกนะครับ เขาเรียก Overdrive ใช้สองกรณีคือหนึ่งเร่งแซงสองเวลาที่เรามาเร็วๆก่อนที่เราจะเบรกเราสามารถใช้ตัวนี้กดปล่อยกดปล่อยได้นะครับ เขาเรียก Engine Brake มันจะทำให้เราประหยัดผ้าเบรกแล้วก็เบรกเสถียรมากขึ้นนะครับ กรณีที่เราจะปลดเกียร์ว่างนะครับ เวลาเราดับเครื่องจอดขวางในห้าง ต้องการปลดเกียร์ว่างเราต้องกดตัวนี้นะครับ กดปุ่ม Shift Lock กดลงไปแล้วก็บีบหัวเกียร์เลื่อนมาตำแหน่ง N ได้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูครับเนี่ยเลื่อนมา N มาตำแหน่ง N เกียร์ว่าง ปลดเบรกมืออ่าปลดเบรกมือตัวเนี้ยรถสามารถเข็นได้ นี่ครับ อันนี้เป็นไฟ ช่องเก็บของนะครับอ่าฮะพวงมาลัยปรับสูงต่ำเราปรับตัวล่างนะครับปลดล็อกลงมา แล้วก็โยกสูงต่ำได้ตัวนี้ขึ้นลงได้แล้วแต่ว่าเราจะใช้ระดับไหนนะครับ แล้วเราก็กดล็อก เบาะเลื่อนหน้าหลังอยู่ใต้ใต้ขาเนี่ยเบาะเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ แล้วก็พนักพิงจะอยู่ด้านข้างนะครับ ตัวเปิดฝากระโปรงหน้า ฝากระโปรงหน้าจะเปิดตัวนี้นะครับ อ่า เปิดฝากระโปรงหน้า ฝาน้ำมันจะอยู่ด้านล่างนี่นะครับ ฝาน้ำน้ำมัน น้ำมันตัวนี้จะเติม E ยี่สิบ แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง แก๊สโซฮอล์เก้าห้า เติมอย่างใดก็ได้ครับ ผสมกันได้นะครับ ก็รุ่นนี้กระจกมองข้างจะเป็นเดือยปรับนะครับ เราสามารถปรับเดือยตรงนี้ได้เลย ปรับขึ้นปรับลงซ้ายขวาใช้เดือยโยกตัวนี้ได้เลยนะครับ ซ้ายขวาเหมือนกันครับ เราสามารถปรับกระจกได้ง่าย ๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเบาะโดยสารด้านหลังนะครับ เดี๋ยวพาชมวิธีพับเบาะด้านหลังนะครับ เปิดฝาท้ายตรงนี้นะครับ ตัวแผงบังโซนสายตาตัวนี้เราสามารถถอดออกได้ครับ เป็นเชือกถอดออกฮะแล้วก็ยกออกได้เลย ตัวนี้ถอดออกได้ กรณีถ้าเกิดเราจะใส่ของชิ้นใหญ่ๆเราสามารถถอดออกได้ แล้วก็พับเบาะ พับเบาะดึงสลักตรงนี้นะครับสองข้างพร้อมกัน ดึงสองข้างพร้อมกันปุ๊บมันก็จะพับเบาะได้ อ่าพับเรียบไปเลยครับ เนี่ยเราก็สามารถวางของชิ้นใหญ่ๆ รุ่นนี้จะมียางอะไหล่ให้นะครับ มียางอะไหล่มีแม่แรงมีชุดถอดล้อให้นะครับ นะครับช่องเติมน้ำมันจะอยู่ด้านซ้ายของตัวรถนะครับ ตัวนี้ก็จะรองรับ อี ยี่สิบ นะครับ เติมได้สามอย่างนะครับ อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า เติมผสมกันได้นะครับเดี๋ยวมาดูฝากระโปรงหน้ากันนะครับ วิธีเปิดนะครับจะเป็นสลักอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นสลักกดเปิด แล้วก็ใช้ขาตั้งค้ำตัวนี้นะครับ วิธีเช็คเบื้องต้นนะครับเราตัวนี้จะเช็คเป็นน้ำมันเบรกนะครับน้ำมันเบรกจะเต็มอยู่ตลอดเวลาตอนนี้มันเต็มอยู่นะครับ น้ำมันเบรก ตัวนี้จะเป็นน้ำล้างกระจกนะครับตัวนี้เติมน้ำเปล่าได้เลยนะครับเป็นน้ำล้างกระจก แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ ช่างเขาตรวจเช็คเรียบร้อยนะเป็นน้ำมันเครื่อง นะครับแล้วก็มาด้านล่างตัวนี้ จะเป็นน้ำมันเกียร์นะครับ มีที่วัดเหมือนน้ำมันเครื่องนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นน้ำมันเกียร์ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำหล่อเย็นนะครับ น้ำหล่อเย็น นะครับแล้วก็เข้าเช็คระยะครั้งแรกที่พันกิโลแรกหรือหนึ่งเดือนนะฮะเช็คความสมบูรณ์ของเครื่องไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกหมื่นโลหรือหกเดือนอย่างหนึ่งอย่างใดถึงก่อนนะ ปิดฝากระโปรงทิ้งน้ำหนักลงไปเลยนะครับ อ่า เรียบร้อยครับการใช้งานเบื้องต้น Suzuki Celerio ครับ